อย่างนั้นก็ไม่ได้เจอกันหรอก
ทั้งพ่อจะเป็นแม่ลูกกันแล้วเนาะ
เออ เออเราคือแล้วคือแม่นี่ คือแม่นี่มันหายเนาะ เออ
สวยมาก
ขายแม่บีบีน้องป้อน
ลูกสาวหนูเนาะ
จ้าก็ได้ มันขาย
ขยับมาฝั่งนี้
มันผลแม่แม่
หยอง
แม่ออก
หยองหยองขยับไปนั่งติด
ยืมทองอยู่มั้ง
ยืมท้องยืมท้องแม่แคท
ยืมทองแม่แคทอยู่
กลับมาแล้วนะคะ กลับมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ซีนนี้ถ้าใครพลาดนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ จะเป็นซีนที่ พระเอกนางเอกก็จะจูจีกันแล้ว
ไม่ต้องมองกล้อง อ่ะหยองหยองมองหน้านางเอกวางโทรศัพท์มองหน้ากับนางเอกให้พี่หน่อย
นี่ก็ลืมกัน
อ่ามองมองหน้าไว้นะว่าใครจะยิ้มก่อนกัน
มองคือจะกิน
น
างเอกยังเซ็นตื้นนางเอกยิ้มก่อน
พระเอกเขาเก่งอยู่แล้วชั่วโมงบินเขาสูง เออ
โหดโหดมันได้กับซ้ายนางเอกหัวจ้ะ ไปอีกขาที่นางเอกกับหัวก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ซีนนี้จะเป็นซีน คู่พระ คู่นางเข้าพระเข้านางนะคะ
ต้าวหยองใจอย่าไปแกล้งน้องดิ จะไปแกล้งน้องทำไมเราก็ยิ้มดิ
อยากแกล้งน้องอย่าไปแกล้งน้องดิ
จะไปทำปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บใส่น้องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วน้ำสองแก้วล้างออกบ่
สวยมากอ่ะหนูพิงไป
แก้วน้ำสองแก้วล้างออกบ่
เอาออกพิงอ่าไม่ต้องมองกล้องนะ มองเหมือนกับมองไปด้านหน้า
ไปได้บ่
สวยมากทียาเยี่ยมมากครับขออีกภาพ
ไปข้างหลังได้บ่
โหนี่น่าจะทำหน้าปกได้เลยนะเนี่ย ว้าว เออ ท้าทายแล้วท้าทายแล้วนี่ก็นอนอยู่จัง
เออ
อะไรอะไรลูกไฟเนี่ย ลูกไฟเนี่ย
โอ้โห
ลูกไฟนี่
โอ้ยป้าพลาสติกตึก
สวยวันสวยขึ้นแล้ว
อ่ะ
เจ้าบ้าน
เอาแล้วนะ โอ้ยสมุดไปไหนวะเนี่ย ประมาณว่า มาดิดิประกอบให้เขาเล่นเล่นจริงๆมันจะอันนี้ มาแม่ตัวไอ้ตัวนี้ มานี่
มึงหอมหอมกูเด้
พวกป่วย
มึงจะหอมกูอ่ะ มึงจอบแต่หอมได้
ย่า
จ๋า
รับตาในไอ้นี่ยังจะบอก
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มึงจะหัวที่ล่ะ
เอาไปหนึ่งสองสาม
เอาเบิ้งไว้
กูจะได้ค่าน้ำมันเพิ่มก็แค่คราวนี้เหรอวะ ย่าไอ้ที่ยังจะบอก
เอิ่นซื้อก่อน
ติดตามผลงานด้วยนะคะ เพลงกำลังสิฮักนะคะ
ไอ้ไม่ยังจะบอกรับตาก่อน
ครับครับ อุ้ย
อุ้ย
ย่าตะเกียบแบบนั้นวะ
มันการแสดงจะทำให้มันตลกเว้ยเอาแล้วก็
หอมอะไรยังไงต่อไปเนี่ย
ไอ้เห็นอย่างน้องไม่หัน
อุ้ย
ไอ้หอมน้อง
ไอ้หอมน้องบ่
เออ อ่ะ
ได้เพื่อนละลูก
ถ้าไม่ผ่านก็ผ่านไปเรื่อยนะ ไม่เห็นมันบ้างเนี่ย
แก้มกัน
ให้ดูได้ไหม
ได้
ให้ดูได้ไหม
อยากเล่น
อยากเล่น
หอมหอมหอมแก้มดีกว่ามันจะได้มันดู แอบหอมเขานะ อันนี้ก็เขินเขิน อุ้ย ตีเขาเขินแล้วก็ตีเขาซุกเขาเยซุกแห้งเลยเขาอยู่ร่ม
โอ้มีคนเม้นกองถ่ายใหญ่จังเลย
อันนี้เราต้องเปิดเพลงนะ
เปิดดิเปิดบีบเปิดบีบหน่อย
เปิดบีบ
จากเป็นเพลงฮัทก็จะกลายเป็น comedy วะที
เข้ามาดีแล้ว
งานฟังงาน
เฮ้ยจะไปถ่ายแค่เดินจับมือกันยังไงเนาะ เปิดลำโพงให้หน่อยครับ
นี่เปิดลำโพงให้หน่อยครับ
แบบนี้ผมน่าจะเรียกว่าน่ารักนะไม่น่าเรียกว่าสวยเท่าแถวบ้านเรียก
นางเอกเนาะ นางเอกกะรอนางเอกกะสวยเฮ้ยบ่ดัง
เอาแม่เก่งๆเอาไหม
เป็นไปบ่ได้นะเออแมนมันต้องดัง
ดูอย่างนี้ไม่ย้อนเนาะแต่เวลาดูในกล้องแม่
แม่
ย้อนแสง
ถ้างั้นจะบอกว่ากล้องกับโทรศัพท์มันคนละอย่าง
มานี่มานี่ไอ้พวกนี้
หนูถึงบอกว่าแม่รอดูไฟล์จริงจากโทรกล้องเลย
นุชนุชไปนะนุชเออเออเสียของ
หนูกดค้างไว้เลยนะ
เราถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่บ้านดอนสันตินะคะ บ้านดอนสันติ โกสุมพิสัยนะคะ จังหวัดมหาสารคาม
นั่งคุยกันปกติก่อนนะ แล้วหยองก็ค่อยถามปกติแหละแล้วหยองก็อย่ารับตาเนี่ย รับตาได้
แม่แม่อยากได้แม่ต้องโทรศัพท์มาฝั่งเนี้ย
จริง
ไอ้โทนี่ยกขึ้น จ้ะ
พร้อมยัง นักแสดงพร้อมทีมพร้อมสี่สามสองหนึ่ง action
ว่าสิหาจริงใจ บ่มีคน ที่ยืนเคียงข้างหัวใจ แค่เฮาก็ พอ
ไปดุนตัก
ดูหน้าแบบโกรธไป ต้องเอาแบบ
เอามาอย่างนี้
อีกแบบว่าอมต้องแบบเขินนี่ต้องเอาแนวเขิน
เทียนด้วย
แบบนี้นะครับแม่
เทียนเลยเทียนเลย
ตอนที่หนูโดนจุ๊บอ่ะ
ต้องต้องเขิน
หนูต้องเขินนี่ลูกเขินแบบอมยิ้มอ่ะ เออเนี่ยเห็นนะเห็นนะเหมือนพี่ก็ทำอ่ะไม่ไม่ได้โกรธลูก
เขินเขิน
เขินเขิน
เขิน
ดันแซงคืนไอ้ตัวนี้
สี่สามสองหนึ่ง action ครับ
ไอ้เฮ็ดให้น้องผิดหวังได้ บ่ คอยสานต่อหัวใจ ของน้องให้ดี กำลังสิหักอ้าย
cut ครับ
กอดใจของน้องดวงนี้ ไว้
ได้ยินเนาะ
หนุนตักสลับไหม ต้าวหยองหนุนตักแล้วติยาจุ๊บ
หนุนตักก็คือให้ให้ให้
อ่ะ ต้าวหยองหนุนตัก
ให้ผู้ชายหนุนตักมันถึงจะใช่
ใช่ใช่จะจบแล้ว
ให้ผู้ชายเป็นคนหนุน บักหลานคนหนุนตักนะโอ้ยตัดออกได้ป่ะนี่
ไม่แสน
ค่าเสาไง
ไม่ได้กอดเสาเสียงเลยว่าวันนี้
ต้องไม่ได้ห้อยขาแล้วต้องไปนั่งพับเพียบแล้วต้องไปนั่งพับเพียบข้างในละ
เออนั่นล่ะตามมันก็เป็นยัง
เขาไม่ยังเขาเขา
เสียงนะ
เขาก็ท้ายฉากนอนเลย
อ่า
เขาตัดมาฉากนอนเลย
สิฮักผู้ชายคน
อ่าหมุนลงหมุนตัก
ใจมันหู
สวย
ได้ป่ะนี่แสงได้ป่ะเนี่ยแสงได้ป่ะแสง
ได้ได้
มองหน้ามองหน้ามองหน้า
ได้ป่ะ
ได้ได้
ขึ้นไปขึ้นไป
เออ
อ่าได้แล้วนี่
ได้เลยนี่ละ
โอเค โอเคแสงได้แสงได้แสงพร้อม
แสงพร้อมปิดชัตเตอร์พร้อม
อมยิ้มหน่อยลูกอมยิ้มหน่อย
สี่สามสองหนึ่ง action
เหมือนหยอกกันนะ เออเหมือนหยอกกัน
ผู้ชายสู้สายลูกลูกหัวผู้ชายน้ำจับผมขอจักหน่อยเออ
จุ๊บจุ๊บหน้าผากดิจุ๊บหน้าผาก โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดไหมนัดไหมน้องยังสิบ่ได้มองกล้องนัดไหม
ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมแล้วก็
เรื่อยหนูก็เหมือนก้ม
จุบหน้าผากเขา
ก้มแบบ
ก้มก้มเหมือน
พ่อพ่อตายองรับตาเดี๋ยวเขาก็ไหลหอมเขาไหลจูบหน้าผากเขาไหลจูบเขานิ่งๆปุ๊บตายองยื่นแต่ว่าแต่เยี่ยมอ่า
เขาจะก้มถึงหรือเปล่า
เออก็จะได้พอ
ลองซิลองซิหนูจะก้มถึงเหรอ อ่าโอเค
ถึงไหม
เนี่ยดึงดึงดึง
ถึงอยู่นะ
แล้วก็เอาเอาเอามือ
แล้วตายองก็
ไอ้นี่ผมเราไว้หน่อยลูกข้างหนึ่ง
เรียนปุ๊บตอนนั้นท่านรับ
ตอนที่ก้มอ่ะหนูก็เอามือหนูอ่ะ
ที่ที่รับมา เคิมเคิม
สี่สามสองหนึ่ง action ครับ
ใจบอกว่าอ้ายคือคนหล่อ ในสายตาน้องนี่น้อ
อ่ะ
อ่า
ก้มเลย
ก้ม
จุ๊บหน้าผากเออค้างไว้ก่อน
จุ๊บจริง โอเคครับ
เยี่ยม
อ่ะ
เบิ่งดูเบิ่งดูมาเนี่ยได้ปะ ได้ได้ป่ะ
ได้แล้ว
แต่ว่าได้อยู่
เยี่ยมเลย อ่ะสุดท้ายละ
ได้แล้วได้แล้ว
สุดท้ายครับ
เหลือแค่ขับมอเตอร์ไซค์ เยอะมากนะเนี่ยแม่
ค่ะ
เยอะมากนะเนี่ย เราต้องไปตัดเยอะเลยเนี่ย ลองซีนน่าจะให้ลองแค่ตรงนั่งกองฟางเทสเดียวแหละเพราะว่า เอ็ม วี เราเยอะเราเอา เอ็ม วี ปนไปด้วย
ยืมยืมยืม
เพื่อให้คนติดตามด้วย
เอาซาเล้งบ่
มันผมมันจะขึ้นทางนี้
อ๋อ แต่ว่าน้องเอามอเตอร์ไซค์คันไหนอ่ะ
ผมผม ผมผมผมยืมผมยืมมอไซค์ได้ป่ะครับอันมอไซค์ซาเล้งไหม
เอาคันแดง
ยืมมอไซค์ท้ายได้ป่ะ
บอ
เขาต้องขึ้น
ตัวสีแดง
ก็จะเอากล้องขึ้นซาเล้ง
ให้เพื่อน ให้เพื่อนขับให้
อ๋อซาเล้งน่ะไหม
เนี่ย
อ่ะพ่อพ่อขับให้ผม